วันนี้ไปเจอคุณหนูแหม่ม คุณตั๊ก คุณสุนารี มาทำอะไรที่นี่นะ
ตัวเค็มเป็นปลาร้าจ้ะ
อ๋อ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงไข่มะตูม กุยช่ายมหานครเจ้าเก่าตลาดภูนะคะเออแต่ใบสวย
คนที่สวยที่สุดในร้านค่ะ
เออสวย
ถ้าคนที่ไม่สวยคือไม่ใช่นะคะ
อ๋อนี่ก็ไม่ใช่สิเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ทำ
แน่ๆค่ะคุณแม่คนสวยไม่จำเป็นต้องพูดมากค่ะ เพราะว่าสวยอยู่แล้ว
โอ้
Tong Na Nart ตามไปชิมของอร่อยในงานผู้หญิงทำมาหากินที่เซ็นทรัลพระรามสามค่ะ โปรโมทในเดือนสิงหาคม เจอกันเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี แต่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ เจอกันที่เซ็นทรัลพระรามสามนะคะ ผู้หญิงทำมาหากิน สี่แม่พาตะลุยค่ะ
ร้านนี้มาจากเหนือแน่เลยได้ยินเสียงดนตรีทางเหนือนะคะ
ว้าว ชิฟฟ่อนไส้แตกของบ้านคุณแม่เบเกอรี่ค่ะ มีทั้งหมด แปด ไส้นะคะ เช่น ไส้ฝอยทอง ชาไทยมะพร้าวอ่อน ข้าวโพด อะโวคาโดมะพร้าวอ่อน ลูกชิด และนี่ไส้มะพร้าวอ่อนค่ะ
ขนมจากนะคะ แล้วก็มี ข้าวหลามนะคะ อืม อันนี้คือข้าวหอมใบบัวเหรอคะ ข้าวหอมใบบัวนะคะพิธีกรงานนะคะ อ๋อ โหคนเยอะนะคะวันนี้ อันนี้เป็นไก่ อันนี้เป็นแบบครึ่งตัว อันนี้เป็นไก่อบแปดสิบเนาะ สี่แม่พาตะลุย ขาดแม่หนึ่งใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> ขาดขาดแม่ฮายร้อยเก้าแกงใต้นะคะ โอ้โห ดูอาหารแต่ละอย่าง นี่คนใต้เลยนะคะ อาหารใต้ อันนี้ไตปลาแห้งแน่เลย
ปลาแห้งจ้า
อืมกล่องเท่าไหร่คะเนี่ยแบบเนี้ย
มีสองร้อยกับร้อยยี่จ้ะ
อ๋อ อย่างนี้คือเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยบาทกระปุกเล็กร้อยยี่สิบ
อ๋อสองร้อย อืม กระปุกเล็กร้อยยี่สิบนะคะ ว้าว
แกงก็มีไตปลาแกงส้มแปดสิบบาท
นะ
อะไรนะจ้าดูก่อนได้เลยลูกมีแกงคั่วหอยโขง
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนั้นคั่วกะปิปลาอินทรีจ้ะ
อืม
สองร้อยค่ะ
น่ากินแต่ละอย่าง อันนี้น้ำพริก <laughs> ลุงใจไข่ปิ้ง อ๋อ นี่ไง ไข่ปิ้งขนมต้มนะคะ อืม อันนี้ถั่วแปบ โอ้ อันนี้ก็น่ากินนะคะ ไส้กรอกอีสานนะคะ เอกไส้กรอกอีสานร้อยร้าน
ปลาร้าทอดปลาส้มทอดจ้า
ปลาร้าทอด ปลาส้มทอด อ่าเราเอาอะไรดีเนาะอะไรแนะนำอะไรดีคะ
ถ้าชอบเปรี้ยวเนี่ยเป็นปลาส้มนัวเปรี้ยวนะแต่ถ้าชอบนัวเค็มเป็นปลาร้าจ้ะ
ปลาส้ม อ้าว อ๋อค่ะ
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
งั้นเอาปลาส้มดีกว่าเนาะเออปลาส้ม
ได้จ้า
จะลองทานนะคะ นี่ อันนี้เป็นปลาส้มนี่แล้วก็มาเจอร้านปลาร้าทอด สดนี่นะคะ <laughs> เขามีแจกปลาร้าด้วยนะคะ นี่มาอุดหนุนได้ อืม อันนี้เป็นเหมือนสไตล์เกาหลีนะคะอันนี้ปอเปี๊ยะเนาะ อืมปอเปี๊ยะสด อันนี้กระเพาะปลา เอาถุงอะไรใหญ่จังเลย เขาแต่น้ำแตงโมแล้วเขามีขายขนมปังแบบนี้ด้วยนี่ร้านใจดีกรอบแก้วนะคะ คือชอบอันนี้ นี่ บ๊อบบี้คุณหนูแหม่ม
แต่ว่าถ้าไม่หั่นอ่ะ เวลาเข้าจะจะ
ราชรัฐบ้าบินโอ้นี่ขนมบ้าบินเลยเนี่ย โอ้ทำซะน่ากินเลยขายดีขายดีนะคะ <laughs> โอ้ยมีหลายรายการมาชิมนะคะ อ๋อมันมีหลายรสใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าแปะ
แปะก๊วย
แปะก๊วยแล้วโน่นเป็นอะไรไม่รู้น่ะ
อันนี้เป็นเผือกอันนี้
อ๋อเป็นเผือกอันนี้มะพร้าว ว้าวสตรอเบอรี่ อันนี้ใส่แก้วทุเรียนป่าละอูนะคะเชอรี่นะคะอันนี้สุวิมลหอยจ้อนะคะโอ้โหนี่ เขามีโปรโมชั่นสองร้อยห้าสิบเหลือร้อยห้าสิบหมดแล้วหมดเลย อ๋อผ่าให้ดูด้วย สุวิมลหอยจ้อนะคะรัชนกหมูแผ่นนะคะ นี่ อืมโรตีนะคะโรตีโรตี อันนี้เป็นโรตีนะคะ อันนี้ใหญ่มากลูกชิ้นปลาสนุก มาจากภูเก็ตนะคะ เขาบอกว่าสามร้อย สามร้อยไม่ขายขายสองร้อยหกสิบนะคะ พิธีกรพิธีกรมีทุเรียนภูเขาไฟนะคะเกาลัดญี่ปุ่นนะคะครึ่งกิโลร้อยสี่สิบ บ้านฝอยทองขนมไทยแน่ๆบ้านฝอยทอง เขาก็จะมีเป็นกระทงแต่ละกระทงราคาไม่เท่ากันนะคะ อ่าแล้วแต่เราจะหยิบ เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จเรามาหยิบกันนะคะแสนแสบ ขายเหมือนอาหารลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะคะแสนแสบปลาดุกตัวละหกสิบนะคะ อันนี้เหมือนไส้ย่างเลยอ่ะ ไส้ย่างแน่ๆเลย
ใช่ค่ะอร่อยมีให้ชิมด้วย
ใช่ไหมคะ อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ๋อ นี่ไส้ย่างเหรอ อ๋อเขามีให้ชิมด้วย เออ ลองชิม ไม่เคยกินเลย ขอชิมอันนึงนะ ไส้ย่างนะคะ อ๋อ นี่ แต่อันนี้เป็นหมูปิ้งนะคะ ไส้ย่างนะคะ ชิมเมื่อกี้แล้วหอมมากเลย นี่ อันนี้ปลาดุกย่าง นี่เราสั่งส้มตำไทย นี่หมึกกระตอย หมึกกระตอยอบแห้ง แต่ถ้าอันนี้เป็นหมึกกระตอยลวกนะคะ โอ้ อันนี้คือพร้อมทานหมดเลย ร้านนี้โดนรุมนะคะ บะหมี่กล่องเจ๊เปรี้ยว นี่นะคะ โอ้ น่ากินทีเดียว บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงไข่มะตูม ขายดิบขายดีนะคะ เจ๊เปรี้ยว ของกินภาคเหนือนะคะ น้ำพริกนม
เออเนี่ยจะโดนตีวันนั้นอ่ะ
ไส้อั่วคุณนายสายไหม ร้านนี้ปลาทูอร่อยนะคะ ปลาทูมหาชัย นี่ปลาทูซาเตียะ ปลาทูเค็มเนาะอันเนี้ย <laughs> จ้า เดี๋ยวกลับมาซื้อชอบ ซื้อบ่อย ซื้อทุกงานเลย <laughs> อร่อย อร่อย ปลาทูมันไม่เค็มเนาะ ปลาทูมันจืดดี ใช่ใช่ ปลาทูมันอร่อย แซ่บๆแบบนี้เป็นปลาหมึก นี่ทอดมันนะคะ ทอดมันกุ้งสด ทอดมันปลากราย ทอดมันปลาหมึก อันนี้เป็นจ้อปู โอ้ อันนี้เป็นทาร์ตไข่นะคะ คุณหนูแหม่มนะคะ ทีมพิธีกรมาแล้ว คุณตั๊ก คุณสุนารีนะคะ
มีช็อกโกแลตชิพเนาะนูเทลล่าบราวนี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่พิสตาชิโอ อันนี้ขายดีกว่านูเทลล่าเหรอคุณหมอ
หมูย่าง กุยช่ายมหานคร สวัสดีค่ะ
ไปก่อนได้นะครับ
<laughs> บะจ่างนะคะ อืม
บะจ่างไส้เค็มครับไส้เค็มสูตรโบราณเลย
จ้ะ อ๋อ เหมือนไส้เดียวกันหมดเลยอ่าโอเค
เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยครับเหมือนที่โชว์เลยนะ ก็อันนี้เป็นกุ้ยช่ายแป้งบางครับ
อ๋อ กุ้ยช่ายแป้งบางอ๋อ
ใช่จะเป็นบางๆแบบนี้เลย
โอ้โห แป้งแทบจะมองไม่เห็นเลย <laughs> จะเอาบ้าจางสองลูก
น่าทานไหมฮะ
เอวันนี้มาที่กุยช่ายมหานครเจ้าเก่าตลาดภูนะคะ เออ
นะว่าจะถูกใจไหมนะครับ
จ้า
ถ้าถูกใจแวะมาได้นะครับอยู่ที่นี่จนถึงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเอ้ยยี่สิบสามมิถุนายนเลยครับ
อ๋อ วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ โอเค
แวะมาทานกันนะครับ
จ้าไลยำแซ่บ
แซ่บจ้ะแม่น้ำปลาร้าหนูก็ขายนะจ๊ะเนี่ยขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยอ่ำมากแม่เนี่ย
ไหนอ่ะอ๋อนี่ อ๋อ
แล้วก็มีอ่าไม่ปลาร้านะจ๊ะคุณแม่ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้เลยอยู่ได้หนึ่งเดือนนะจ๊ะคุณแม่
อืม
เก็บได้ถึงหนึ่งร้อยปีอะจ้ะ ซื้อไปเก็บนะคะคุณแม่
ซื้อไปเก็บ
อย่าซื้อไปทานนะคะ
<laughs> น่ารักจริงเลย
จ้า
ร้านนี้ ให้ซื้อไปเก็บ
ร้านนี้เออร้านนี้อาจจะมีคอนเทนต์ไปทุกวันทุกวันค่ะแม่
นะ
เปลี่ยนไป
<laughs> ไปไงซื้อน้ำปลาร้าไปทำอะไรนะ
ซื้อไปยำค่ะ แล้วก็ซื้อไปเก็บไปด้วยนะคะหนึ่งร้อยปีกับหนึ่งร้อยวันค่ะ
<laughs> คนเยอะ
ฝากหน่อยนะคะ ร้านแซ่บยำเจ๊ใบค่ะ
อ๋อนี่เจ๊ใบเจ๊ใบคนนี้อ๋อเจ๊ใบสวย
เจ๊ไบคนนี้ค่ะ คนที่สวยที่สุดในร้านค่ะ
เออสวย
ถ้าคนที่ไม่สวยคือไม่ใช่นะคะ
อ๋อนี่ก็ไม่ใช่สิเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ด้านในอะค่ะ
เขาไม่สวย
<laughs> เดี๋ยวก็ทำ
ด้านในไส้แน่ๆค่ะคุณแม่คนสวยไม่จำเป็นต้องพูดมากค่ะ เพราะว่าสวยอยู่แล้ว
โอ้
อีนี่เอามามั่นจากไหนก่อน
โอ้
ผมยาวจะว่าจะเหมือนผู้หญิงนะคะคุณแม่
โอ้บูธนี้สนุกสนานจ้ะ โอ
มัน้เลิศมากค่ะคุณแม่มียำคั่วไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันเลิศมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออย่างกระป๋องนี้เท่าไหร่เนี่ยกระปุกนี้สองร้อยห้าสิบอ๋อ
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ไข่
พยายามสี่ไข่
อันนี้ไข่แมงดา โอ้ยำสีไข่ โอ้ นี่นี่ร้านนี้นะคะ
ไข่ดาถังค่ะ
เจ๊ไบรท์ยำแซ่บนี่หมี่คลุกไก่ฉีกจ้า อ๋อร้านพี่เอกนะคะเอกอร่อย ขายเครื่องแกงนะคะแล้วก็อาหารใต้เขาให้ชิมนะคะโอ้โหเดี๋ยวเราน่าจะชิมมาเนี่ยผัดหมี่ปักใต้ มีกล่องละเจ็ดสิบ สองกล่องร้อยโอ้เราก็ต้องเอาสองกล่องสิเนาะแม่ทองปอนกระมังใหญ่มาก
ก่อนได้ครับ
นะคะแม่ทองปอน เป็นหอยทอดนะคะโอ้มี กั้นไม่ให้โดนคนด้วยนะคะโอ้นี่ ข้าวเกรียบ มีเครื่องจิ้มด้วยข้าวเกรียบเจ้านี้อร่อยมาก
ยังมีอีกหลายร้านนะคะ ผู้หญิงทำมาหากินจัดของอร่อยมาให้ชิมที่เซ็นทรัลพระรามสามถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ